สวัสดีครับผมสปีดเมืองพลครับ มื้อนี้มาเฮ็ดหมูหันให้เพื่อนๆได้ชมเนาะครับเนาะครับผมได้เบิ่ง ครับผม สูตรพื้นบ้านบ้านเฮานี่แหละครับ ครับผม ครับผมไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะครับเนาะครับผมวิธีย่างเป็นจั่งใดคือสีเหลืองเป็นตาแซ่บแท้ครับผมไปเบิ่งกันครับ
บอกว่าปาดดังไม่กินมันไปเรื่อยๆ
แล้ว
ครับ เห็นไหมเลือดมัน
ฮะ
เลือดมันยังซึมอยู่ หัวกับดากมันในไอ้ดิ เห็นบ่
ยังว่าก็เอาตังค์มากินก้อนเลย
มันเป็นน้ำอยู่เนาะ
อีกนิดนึง
ร้านฉันบอกว่าพรุ่งนี้จะไม่เก็บอ้วกนะมันหวะ
เออ เดี๋ยว
เบียร์วุ่นได้นี่
อีกนิดนึงพอแล้ว
นี่ไหมนี่ไหมอันนี้ครับนี่ก็มีกันมันยังเป็นไอ้นั่นอยู่อาทิตย์
เธอไม่กินเบียร์กับฉันใช่ไหม
มันยังเป็นน้ำซึมอยู่นะ
เออ
เธอดื่มเหล้า
ต้องเอาแลนดิ้งลง
เสียใจนะเพื่อน
เดี๋ยวกลับไหม
เปลี่ยนไม่กินเบียร์เลยว่าเรามีแห้งเนี่ย
สปีดเมืองพลทำเองครับ
เบียร์บุญเด้นี่
เอาไปสองไฟสองไฟจะติดมันก็ได้นั่นก็ได้
ลองไปเอาในลูกเฮ้ยไป
แต่ในนี้ใช่ไหม
มือหนึ่ง ไปไปต้องไหนเนาะ
เธอเบียร์บุญเด้ฉันแชร์ปิดเลยอีหลีเธอไปกินกันสัน
เปลี่ยน
เปิดเปิดยังไงวันนี้
สุดยอดนะครับ หนังกรอบกำลังกรอบนะครับเนาะ
เดี๋ยวขวดน้ำเดียว
เธอกินอันนี้มันรีแลกกว่านะมันแรงไป เออมันแห้งไปหรอ
โอเคครับ
อุ้ยคือเหลืองแท้
ครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ก็สิเป็น ขั้นตอนสุดท้ายของการย่างแล้วนะครับ เนาะเบิ่งแล้ว
ได้แล้ว
สิกินได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเบิ่ง ครับผม
หมู่เฮาน่ะ ไอ้คนเรียก
สิพากันยกลงจาก
มีของไป
เตาแล้วครับ
คือสันเขาไปเฮ็ดงานอยู่
มาครับมา เพื่อนเพื่อน
หมูชัยภูมิหมาล้อมึงสิล่ะ
เพื่อนเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้สภาพหมูบ่คือเก่าแล้วครับ
ทุกอย่างกินก้อนแล้วครับ
หมูชัยภูมิ
แต่ขี้มาตัดบวช
เนี่ยเหลือซ้ำนี่แหละ
หมู เหลือแต่ซาก
เดี๋ยวพี่จิตจิตเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่อยค่อยค่อยเอาออกอย่ายันอย่าเฮ็ดปานนั้นอย่าเฮ็ดจังซั่น
เอาขี้มาตัดบ่เขียนมันเดียนใส่หมูมันเดียนใส่หมูเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขี้มาตัดไป ขี้มเจ้าอยู่ไส
เอาเล็กออกก่อน
บ่นั่นน่ะโอ้ยไฟก็บ่มีเนาะ
กะจังว่าคือว่าเปิด
นี่
ขี้มเจ้าบ่
ไฟถ่าย
นี่แม่
หันแหม
มือถือผู้ใดเปิดไฟเบิ่งดูลาเปิด
นี่ค่อยหมุนออกค่อยหมุนออก
นี่แหละครับ
ไฟดูล่ะ
คือประมาณนี้แหละ
เออเปิดไฟแหน่เออ
เออเปิดไฟลุกเออ
เอ
จะได้เอาแกะออก
อ
เอออันนั้นบ่
อันนี้มันสุกแล้วบ่นี่หัวมันนี่
สุกมาแล้ว
กุ๊กสปีดเมืองพลนะครับรวมมือโดยสมาชิกครับ
ขาหยุดบ่ขาบ่แปะขาคือสิอันตึงๆอยู่นี่
อ
อ๋อเราผูกขโยงไว้
ื ม
ยังเอาไปต้มพะโล้อีก
อ๋อ <laughs> ดูขาเหมือนไม่สุกแหม
ยังห่วงไว้เอ้ยเอาออกแน่นำยิ้มด้วยความด้วยน่ะ
เออ งึดหลาย
เอานี่แหละ
เออนี่
พอพอออกได้คือเขาออกเลยนะ
มาตรฐานนะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่บ่มีแล้วครับ
กำลังกินมันเป็นมาแล้ว
หนังกินหมดแล้ว เดี๋ยว
อืม
เออ
เดี๋ยวนะ
เธอคือบ่ไว้ให้แม่นางแหน่
บ่ต้องตัดบ่ต้องตัด
เธอคือบ่ขาไว้แล้วแหน่
หมุนหมุนหมุนออกตีหมุนออกลูกหมุนออกนะ
ประยุทธ์ คือบ่ขาไว้ให้แม่เธอแหน่ เธอคือบ่จงไว้ให้เลาจักขาแหน่
โอ้ผม
โอ้
นี่
ผม
ยเบียร์เบียร์
ดิขานี่เอาถุงเอาใส่
เออเอาไปให้เราเนี่ย
เอาไว้ไว้ให้จงขาเนาะ
เออไปให้เราเนี่ยเงือดไหน
นายหนุอันนี้ของเขา
ครับเอาไปขวมือ
ไปไว้บ้านเขา
เออไปไว้ให้เราเงือด
เอาไปไว้กัน
ตัวที่เฮ็ดอิหยังก่อสู้เขากินมื้ออื่น
เอาไว้ มือผัดกะเพรา
สุดยอดเลยครับ
นี่ละตัวนี้ละ
เพื่อนๆ ฟังโสกันบ้างหัน
โอ้มันได้ถวยเลยเนี่ย
เอา เล็กเด้อนั่น
นี่แหละครับ
บ่ว่างานไหนครับ มันต้องมีการห่อ
โอ้เนี่ยเอาไปให้แม่นางแม่นั่นแม่
อยู่แถวเมืองพลนี่บ่ต้องห่วงเลี้ยงฮอครับ
เราเป็นเจ้าภาพแม่ แม่เจ้าภาพแม่
กินแม่น
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อโอ้เอาขานั่น
แม่นกินอิ่มแล้ว
เออเนี่ยเอา
ออกขานั่น
กินบ่ทันหมู่ก็ได้ฮอครับผม
นี่ออกไหมเนี่ยอันนี้เอาบ่เอาขาบ่
เอาออกตัวเนาะเอาออกตัวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังตีนหมู
สีกเลยเท่สีกเลย
สีจังไหนมัดแน่นกระโดดเสียวออกเลยดื้อ นัวออกดูนี่
เอา
เสียดาย
เออเดือนนี้
เขียวแฮนได้ป่ะครับเนี่ย
ตีนหมู แหนครับ
ใส่ได้เลยบัดนี้กินได้เลยอ้าวขออนุญาต
เออ
เฮ้ย
นะครับเด้อ
โอ้ย
หลอกตาเลยโอ้ยอันนี้มันหัก
เอาถิ่มไกลๆนะเออ
แมนของเฮาแล้วบัด
ครับผม
นี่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 
แต่อันไหนเดี๋ยวว่าจะ
อันนี้
แซ่
ไป
ไปให้แม่นางนี่ไปเราให้เราเนี่ย
บๆน้ำกันครับ ย่างหมูครับผม